ตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับ การแสดงพร้อมนะครับพร้อมขอเชิญทุกท่านพบกับการแสดงของ Tourism Wonderland ใน Wonder Girl ในเพลงท้ารักครับเชิญครับ
นี่เธอ เรามาที่งานนี้สนุกจังเลยเนาะ ดูสิผู้คนเต็มไปหมดเลยอะ
จริงเหรอ
ดูนี่มีคนมองเธอด้วยซินดี้
ไม่มองเขา ไม่เห็นมีเลย
ดูเป็นมอต่างหากอ่ะ
ใช่เหรอเขาดูใครอะ มองฉันหรือเปล่าอะ อุ๊ยจ้องมองกันอยู่ได้อะแน่จริงอะ เรามารักกันมา จ้องมองกันอยู่ได้ ของใจหรือเปล่าพี่ไอ้ฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิงร่างกายก็โอแน่ แต่ใจสิแน่จริง อย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา เจ้าเราเป็นต้องแซว ว่าแจ๋วว่านาลุนจริงหรือคะท่านคุณกลัวคุณจะครางอิงอยากลองก็บอกเลยเปิดเผยสิแน่จริงอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวช้าช้าเสือเป็นไว ใจต้องเด็ดอย่ามัวแต่อ่านกลเม็ดเสร็จคนอื่นเขานะ อย่าคอยมองจ้องกัน ดูฉันรู้ว่ารัก ถ้ารักก็บอกรักไม่รักก็บอกยิงแต่ดูพี่จ้องกันนะพี่นั้นทำเกรง อย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงเรามารักกันมา เรามารักกันมา เอามาเอามาเอามา ไม่เคยเกรงไม่เคยกลัวตัวต่อตัวอย่ามัวช้าช้าเสือ ไว ใจต้องเด็ดอย่ามัวแต่อ่านคนละเม็ด เสร็จคนอื่นเขางา
ตั้งใจจะหยุดหรือว่าไง เป็นทิปใช่ไหม
น่าจะเต้นต่อนะ ห้องเปล่าเลย The show must go on. ได้ดู เป็นสลม เป็นทาง